สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการจากทางช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ วันนี้มีคำแนะนำจากผู้ชมทางบ้านนะครับ จากทางลูกค้าว่าอยากที่จะให้สอนวิธีที่จะเปลี่ยนเพลาหรือสลับข้างเพลาในกรณีที่จุดศูนย์กลางได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมีวิธีเปลี่ยนเพลาได้ง่ายๆนะครับ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คันนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไม่ใช่กันตัวนี้ นี่ด้านหลังนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี บอดี้กลางนะครับ บอดี้กลางตัวนี้นะครับ เราจะสลับข้างเพลาตรงนี้นะครับสำหรับรถคันนี้เพลามีปัญหานะครับ เพลามีลักษณะคดนะซึ่งเรานำมาประกอบแล้วก็ทดสอบดูแล้ว เพลาจะคด เพลาคดมีลักษณะอย่างไรนะครับ เวลาที่รถเพลาหลังคดงอนะครับ ไม่ได้ศูนย์ก็จะมีลักษณะขี่ไปแล้วก็มันก็จะกระดึบกระดึบไปนะครับ จะลักษณะว่าล้อไม่เท่ากัน วิธีวันนี้เราจะไปชมวิธีการในการที่จะเปลี่ยนง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับ ไปชมกันเลยเบื้องต้นนะครับให้ทำการถอดล้อทั้งสองข้างออกนะครับ พอถอดล้อออกแล้วมันก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ ตรงนี้กิ๊บล็อก ถอดกิ๊บล็อกออกแล้วก็ถอดน็อตที่ล็อกดุมล้อนี้ออกนะครับเบอร์ยี่สิบสองนะครับน็อตตัวนี้แล้วก็ทำการล็อกเบรกมือไว้นะครับ ล็อกเบรกมือไว้หรือเข้าเกียร์หนึ่งไว้ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ จะช่วยเวลาที่เราหมุนน็อตออกนะครับ โดยเราจะต้องหมุนน็อตที่ล็อกเพลาตัวนี้ไว้ครับ ออกทั้งสองข้างนะครับ โดยใช้ประแจเลื่อนนะครับ ใช้ประแจเลื่อน แล้วก็ใช้เบอร์สิบนะครับ หมุนน็อต ที่ล็อกสเตอร์นี้ออกนะครับ มีสี่ตัวครับ ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้รอง ด้านขวา รองรองหัวเพลาด้านขวานะครับ เท่านี้เองนะครับ เท่านี้เอง ถ้าหากว่า ตัวเพลาเนี่ย เราสังเกตจากตัวล้อนะครับ ถ้าหากว่าใส่ไม่โดนข้างเนี่ย จะทำให้ลักษณะที่ศูนย์กลางของล้อกับศูนย์กลางของเพลาเนี่ยจะไม่เท่ากัน ล้ออาจจะยื่นไปด้านขวาเยอะหรือด้าน ด้านขวาเยอะหรือด้านซ้ายเยอะนะครับ แล้วก็แค่เปลี่ยนนะครับ แค่เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนสลับมาแบบนี้ แล้วก็เอาใส่เข้า เอาใส่แล้วก็ ตอกตอกเข้านะครับ โดยใช้ไม้รองก่อนนะครับ ใช้ค้อนเคาะเข้ามาให้ได้ระดับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับเพลาตัวนี้นะครับคด นะพอคดปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเพลา นะครับ เอาเพลาตัวใหม่ นะครับ เข้าไปใส่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ พอใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาไม้รองนะครับ แล้วก็ ค่อยๆตอกเข้า วิธีการสังเกตนะครับ ถ้ากลัวจำไม่ได้ ตัวตัวนี้เขาเรียกว่าตัวล็อกสเตอร์นะครับ ตัวที่เป็นล็อกเพลากับสเตอร์ นะ ให้ด้านที่มี วงกลมตรงนี้นะครับ อยู่ด้านนอก นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ใส่เข้าไป ครับ ชึบ ปึ๊บ ใส่สเตอร์ นะครับ น็อตเบอร์สิบ น็อต ที สิบ ตัวนี้หมุนเข้าไป ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ประแจเบอร์สิบได้ น็อต น็อตล็อกข้างนี้ ดุมล้อนะครับ ด้านนี้ต้องอยู่ด้านในนะครับ ด้าน ที่มีวงวงกลมมีร่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้ให้อยู่ด้านนอกหันออกไปด้านนอกครับเพื่อที่จะรับกับตัวกระทะนะครับ น็อต นี่ ใส่สเตอร์ ถ้าโซ่มีลักษณะที่ตึงเกินไปซึ่งคันนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำการหย่อนโซ่นะครับก็ใช้เบอร์ สิบสอง สิบสี่นะครับ สิบสองจากตรงนี้จะมีสี่ตัวข้างบนสองตัวข้างล่างสองตัวนะครับ สิบสองกับสิบสี่คลายออกนิดนึงครับ คลายน็อตทั้งสี่ตัวออกแล้วอย่าลืมใช้เบอร์สิบสองนะครับคลายน็อตหางปลาออกด้วย โอเค โอเค เหมือนเดิมนะครับวิธีการสังเกตก็คือสเตอร์หน้าต้องตรงกับทางสเตอร์ซ้าย สเตอร์หลังนะครับสเตอร์หน้าต้องตรงกับทางสเตอร์หลัง นะ ใส่ล้อให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ด้านหลังมันได้ศูนย์กับด้านหน้าหรือเปล่านะครับ เราก็เล็งด้าน ล้อหลัง นะครับ ข้างไหนที่มันเยื้องมากเยื้องน้อยนะครับ เราก็ใช้วิธี ใช้วิธี ดึงตรึงนะครับข้างนี้นะครับทั้งสองข้างถ้าหากว่าไปด้านนี้มากก็คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็หมุนตัวนี้เข้านะครับ หมุนข้างนี้เข้า มันก็จะเลื่อนเข้ามาทำการเฉลี่ยให้ได้ศูนย์นะครับ หลังจากที่ได้ศูนย์แล้ว เราก็ทำการหมุนน็อตทุกตัวให้แน่นเหมือนเดิมครับ นะครับ เริ่มจากน็อตหางปลานะครับ โดยการเล็งสเตอร์หลังไปสเตอร์หน้า ถ้าตรงแล้วนะครับ ก็หมุนน็อตที่ยึด เพลากับสวิงอาร์มนะครับ ตัว สี่ ตัวนะฮะ เบอร์ สิบสอง กับเบอร์ สิบสี่ ให้แน่นครับ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย